อามนายขอขณรษาเสริมพระเจ้าอมพี่น้องที่รักทั้งหลายอินดี้ต้องรับพี่น้องทุกท่านมาเข้าสู่ประชุมหาขนมปังในเช้าวันนี้อามนตอนนี้เรามารับสู่บ่ที่หนึงอี่140อามนที่140ครับผมอามนตอนนี้เรามาอ่านประกาศข้อที่หนึ่งของกันนะครับออเมนทรงเป็นเจ้าบ่าวที่แสนน่ารักพระเจ้าเลือกข้ารักอิ่งนักเพราะเราเองเปลี่ยนแปลงเกินดุจใจ 看太阳，太阳圆。 สละเสรยนพ่อพ่อพ่อทรงเป็นยอดสุดที่รักของเราพ่อเนื่องจากความรักของพ่อพ่อพ่อทรงอินดีอ๋อทรงถมตัวลงมาอกลารเป็นมนุษย์อย่างเราใช่เพื่อจะสลับฟองเองบนกางเขนหลามพระโลหิตมาถ่ายได้วันนี้เราทั้งหลายอมาเพียรได้ละความรอดลภเรายังต้องเกิดมาแก่เป็นเจ้าสาวของพ่อ เจ้าเรารับโสาสสเนสสราเอสิเ้อพสิรเอเสสนิรเมบทยามาเลลูยาพี่น้องที่รักทั้งหลายตอนนี้เราเชิญพี่น้องทั้งหลายรามาองอธิษฐานข้อที่7นะครับ เอเมนมาอ่านที่ทางข้อที่เด้วยกันเอเมนโอ้ละเสนอจ้าพระเนรเานาชา ทุกเวลาใช่สมควรเฉยชมทุกเวลาอเลลูยาใช่แล้วมาอ่านประกาศข้อที่เจ็ดของกานนะครับเอเมนชนนาชาติรู้กาธนาเพราะเรารู้สึกในคุณค่าเพราะหลังกล้าเนื้อปวงประชาสมควรเฉยชมทุกเวลาอเลลูยาพี่น้องทั้่านใดนำมารับสูบเพลงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับเอเมน ต่อไปเรามาร้องบทเพลงที่186ครับผมเอเมนบทเพลงที่186ครับเอเมน พระคุณชีวีอ้อโดยรับสูตรเลาขนมปังนะเราขอรำลึกองค์ท่าน พี่น้องทั้งหลายเรามารับสู่ระเพลงนี้อีกรอบหนึ่งเราร้องเฉพาะข้อ1ถึงข้อสาเอเมนร <Amen. S 1> ้องเฉพาะข้อ1ถึงข้อ3และหลังจากนั้นเราก็มาร่วมพักขนมปังนะครับเอเมน เอเมนโอ้พระเยซูโอ <Amen. S 2> ้พระเยซูโอ้พระเยซูพระเยซูเจ้าเอเมนโอ้เราสรรเสริญพ่อขอบคุณพ่อสำหรับความรักที่ยิ่งใหญ่ของท่านเอเมนโอ้พ่อทรงรักเราทั้งหลาย ยความรอดที Aye, <men. S 1> ่นิรันดร์อพระองค์ทรงสำหรัพระองค์เพื่อเราฮาโล่คุณบาอย่างเราอโสำหรับลูกของความบาลูกของความพินาศได้รับชีวิตนิรันดร์ยุคพระองค์ทรงเป็นความชั่วทางของเราทั้งหลายอโ้ฮาลิลูยาโอ้ยุคบังทางห้ายนี้อเราได้คืนดีกันกับพระเจ้าอเราไม่เพียงโอ้ได้คืนดีกัน เกิดมาด้วยโอ้บังเกิดกลายเป็นเจ้าสาวของพ่อโอ้วันนี้เราอยู่ที่นี่โอ้เราล่วมเป็นพยานโอ้ถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ของพ่อโอ้และก่อสร้างกลายเป็นผักไก่ยิงสีของพ่อด้วยโอ้วันนี้เรารับสุดจอดและขนมปังโอ้มีส่วนในชีวิตนิรันดร์ของพ่อโอ้สรรเสริญและของคนพ่อ สารสนเทศของคุณพระอีเมนพสสารสนเทศความรักของพระเอีเ <Amen. S 1> มสาทานให้กับเราทั้งหลายใช่พรเจาได้มาลำลึกถึงอาหารแห่งรักนี้อีเมนพร,ระกายของพระเอีเมนพร,ระโลหิตของพระอเมสพร,ระเนื้าได้มีสว่วนเอเมน เพื่อเราทั้งหลายโอ้เราได้รับบังการบังเกิดมากใช่โอ้เราได้รับชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์นี่โอ้เราอยู่ภายในเราทั้งหลายโอ้เราสามารถได้กลายเป็นเจ้าสาวของพระองค์ใ้เราจเป็นบุตรทั้งหลายของพระองค์โเรามีส่วนในชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ใช่ให้เรามีส่วนในชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์โอ้เพระเยซู ขอบพระคุณถึงความรักของพระองค์โอ้พระองค์ทรงรักเราทั้งหลายเเอมนโอ้พระองค์ทรงยิ้มได้กลายมาเป็นมนุษย์โอ hey, <M> oh, ้ดำเนินชีวิต33ปีเครื่อนโอ้ตายบนกางเขนเพื่อเราทั้งหลายเเอมนโอ้ hey, <M> oh, ไถ่บาปเราทั้งหลายโอ้ hey, <M> oh, ให้เราทั้งหลายได้รับความรอดโอ้ได้รับฐานะแห่งบุญโอ้วันนี้เรามารำลึกถึงพระองค์โอ้มากินและดื่มตัวของพระ นขอพระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลายอาเมนรามารับสุบเพลงนี้ข้อสี่ถึงข้อหกอ,อีกรอบหนึ่งครับอาเมนข้อที่สี่ถึงข้อที่หกอาเมน รัศนนบบาพระบิดาบทเพลงที่12ครับผมเอเมนบทเพลงที่12โอพระบิดาข้าเฝ้าดูหัตถกิจใหญ่ครับเอเมนเจแล้วเรามาอ่านประกาศข้อที่1ร่วมกันนะครับเห็นม <Amen. S 1> <Amen. S 2> โอ,โอพระบิดาข้าเฝ้าดูหัตถกิจใหญ่ขอพระแผงดีมนุ์สิ่งที่ร้ายขอบใครข้าเห็นรูปพรรณสีสาง,งงดงามอัศจรรย์ 坦然坛小，智慧开显宽广。唯愿再开，三世佛常在。大教英人送作甚深，显现三想，更多无量无边。照教英送所作甚哦，大照英人。 I'm gonna. Let's see. รูปอดสีสันงดงามอัศจรรย์จ้า พี่น้องทั้งหลายตอนนี้ให้เราใช้เวลาหนึ่งนาทีนะครับอามาให้เราทุกคนเริ่มสามารถเปิดปากอธิษฐานสรรเสริญอัปปาพะบิดาของเราเอเมนเอเมนโอ้อัปปาพาบิดาเอเมนโอ้อัปปาพะบิดาสรรเสริญโอ้ ลยาพี่น้องทงั้งหลายลามาลองข้อที่3กับข้อที่สีอีลอเมนะครับ <Amen. S 1> หเห็มลองข้อ3กับข้อสี่อีลอเมทำกับกระโจลักษณะสามกี่าทิที่เจ้ พบิดาของเราพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่พองค์ไม่เพีงสังสส่อเสงจาวนนี้ทั้งพระองค์ทรงส้างเราทั้งหลายด้วยถาพระบิดาเมื่อเราตกตอ้พระบิดาทรงใช้พระบุตรมาถ่ายเอ้ให้เราบังเกิดมา สร้างการเป็นคนใหม่คนเดียวด้วยโอ้วันนี้เราอยู่ในขั่งข้างตรงโอ้ให้การเปลี่ยนมาโอ้เปลี่ยนไป นำเราเข้าสู่สัาราศีอ๋อนี่เป็นป้ามมาที่มีสัาราศีของเราอ๋ออาาสามารถูกกรองเาอกาเป็นกรุงเยรูซาเล็มออพระสงคเกินกับพระองค์กาเป็นการสั่งดที่นิรันดร์ของโระออพระบิดาเราสรรเสริญโรอเมนอเอเมนพี่น้องที่รักทั้งหลาย การประชงหาขนมปังหลั่นึกถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าและนามัสการอาบาพบิดาก็ยุติเพียงเท่านี้นะครับอาเมนขอบคุณพระเจ้า